ไม่ออกมาเดี๋ยวใส่มือออกนะ เอาสีมากหน่อยนะ
ไม่แน่น
ไม่
มันไม่สนิท
มันออกแบบมางั้นช่างก็ขันไม่เป็น
บอก เนี่ยมันเหมือนห่างที่จะ
พอแล้วแน่นแล้วเอาสีมากหน่อย เราเอาไปฉายมาส่องนะ ส่องไฟฉาย
โอเค
อย่าโดนสายลม
เนี่ย
นี่อยู่ที่ยางโอริงมัน
ยางมันบวม
ไอ้ยางโอริงเขากลิ้นออกมาไหม ช่างคงจะขันอ่ะใส่ยางเข้านะใส่กดให้เข้า กดตรงนี้ เอาไปใช้วันนี้ เอามากดนี่วางนี่ กดยางเข้า ไหนเอามือออกนะเอามานี่
ยางมันบวมแล้ว
ไม่ช่างไหนใส่ยางแล้ว น่าจะมีช่างไหนเอากาวไปใส่ ยางมันขาดมาช่างก็ใส่ไม่มิด เข้าแล้ว แค่นี้แหละแน่นแล้ว
มีเข้าอยู่
พอเดี๋ยวแตก มันไม่เคยรั่วหรอกใส่ช่างไหนไปเล่นนั่นแหละ เช็ดอีกทีดิ เช็ดนี่หน่อยเช็ดให้สะอาด รุ่นนี้ใช้3.5 ลิตรก็พอแล้ว3 สูบเอง Nissan Amera ไม่ต้องเอาเป๊ะ โอเคแล้วเนี่ย ตายแล้ว ใช้4ก็ได้ถ้าขี้เกียจเนี่ยแต่ 3.8 อ่ะพอดี เอาสีแดงมา พ่นใส่นั่นนะพ่นใส่ไขควง ยางโอริงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแน่นแล้วแน่นแล้วแหละ โอริงนี่ อันนี้แน่นแล้วกรองโอเค เป็นเก้าอี้ พ่นใส่ไขควงอ่ะพ่นไปพ่นใส่ไขควงเลยตรงนั้นอ่ะ เอามานี่มา ต่อ โอ เคแล้วครับตรงนี้นะ แน่นแล้วครับนี้ O-ring ไม่ค่อยดีหลักต้องเปลี่ยนยาง O-ring ใหม่เอา Nissan Almera ถ่ายมันเครื่องเปลี่ยนกรองครับ ลองเครื่องยนต์สัก5 นาที เผาหัวก่อน1 2 3 4 5แล้วสตาร์ท เครื่องยังนิ่งอยู่เลยเดี๋ยว อันนี้มันไม่ค่อยพุ่งขึ้นหรอกมันช่างเอาไปคั้นแน่นเลย กรองข้างล่างไม่รั่วนะครับ แน่นแล้ว ไอ้กรองมองเห็นไหมตรงนี้โอ้เห็นอยู่ ล่างรั่วไหมให้ดูข้างล่างก่อน 46ครับ กรองไม่รั่วครับโอเค5 นาทีแล้วเครื่องสั่นนิดๆน็อตแน่นแล้วน็อตแน่นแล้วเพลง
ครับเรียบร้อย ดีแล้ว
เครื่องสั่นนิดๆน่าจะเป็นนี่หัวเทียน
อ๋อ
เทียนหมดสภาพมัน เทียนคนนี้คอยชอบเสียตัวหนึ่ง
อ๋อ
ครับดับแรกก็เปลี่ยนหัวเทียนก่อนวันหลัง
อ๋อ
ครับถ้าไฟโชว์เป็นที่คอย
อันนี้เครื่องสั่นใช่ไหม
ถอด ครับมันสั่นนิดๆหัวเทียนหมดอายุตามอายุมัน
อ๋อ แล้วเวลาเราเปลี่ยนทุกชุดเลยไหม
มี3 ตัวเองถอดนี่ออกถอดยากไหม
อ๋อ
อันนี้ชอบเสียหัวเทียนแล้วก็คอยแล้วก็ล้าง EGR
ก็
EGR มันตัน
ก็อันดับแรกก็เปลี่ยนหัวเทียนก่อนเนาะ
ครับ
เปลี่ยนหัวเทียนแล้วก็ที่สองคืออะไร
ท่อล้างท่อตรงนั้นหน่อยแค่นั้นนะไอ้เพ่งเอา
อ่า
EGR ให้ลุงดูดินู่นน่ะอยู่บนตู้น่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวให้ลูกชายมันมาทำที่
เนี่ยอยู่บนหัวเนี่ยแน่บนหัวมึงอะ ซ้ายซ้ายซ้าย บนหัวเห็นไหม EGR อะไรเนี่ยเรื่องซ้ายแน่เอามือล้วงเข้าไปเงี้ยเนี่ยอยู่ข้างบนเลยเห็นไหมขาวๆอ่ะ เมื่อคนเอาไปเก็บวันนั้นอ่ะ มันหาไม่เจอ นู่นอยู่บนใกล้น้ำมันอ่ะ อยู่ตรงหัวมือเหลือง ไม่ข้างล่างข้างล่าง ซ้ายซ้าย ตรงนั้นแหละนั่นแหละ ไม่ EGR ไงที่เป็นน็อตขาวๆอ่ะที่เป็น นั่นแหละเอามาดู นี่ครับ ชอบเสียล้างไม่หายมันนะล้าง2 รอบแล้วขึ้นอีกก็เปลี่ยนทิ้ง
อ๋อถ้าเปลี่ยน
ครับแต่มันยังไม่เสียแต่ถอดมาล้างดูก่อนดับแรกนะ
อ๋อเขาเรียกอะไรนะ
EGR นะ
อ๋อ
ตอนนั้นเปลี่ยนทั้ง 2,000 นะตัวนี้
อ๋อตัวเดียวน่ะ
ครับไปถอดมาล้างก่อน
อ่า
ล้างรอบหนึ่งถ้าไม่หายรอบสองค่อยเปลี่ยน นี่ล้างรอบหนึ่งแล้วมันไม่หายวันนั้นเลยเปลี่ยนทิ้ง
อ๋อ
มันไม่ได้เสียนะมันเสียไอ้ตัวบนหัวเนี่ย
อืม
เสียทุกคันครับแต่นานๆไม่ใช่เสียบ่อยๆเก็บไว้ไหมเสียเนี่ย แต่ตัวล่างไม่เสีย
โอเค อันดับแรกหัวเทียนเนาะ
หัวเทียนก่อนครับแค่นั้นแหละ
หัวเทียนแล้วก็มาตัวนี้
หัวเทียนอันนี้ล้างก่อน หัวเทียนแล้วก็ล้าง แล้วไม่ต้องทำอะไรก่อนถ้ามันไม่ถ้านั้นเสียไฟมันจะขึ้น เร่งไม่ออก
อ๋อ อ๋อไฟจะโชว์
ครับเร่งไม่ออก
ไฟโชว์เล่นไม่ออก
ครับ แต่สั่นงี้จะมากเป็นหัวเทียนกันนั่นแหละไม่ต้องอะไรมากมาย เสียตามอายุมันอ่ะหัวเทียนใช้มาตั้งนานแล้ว
อ๋อ
ครับ
หัวเทียนมันก็ถอดยากใช่ไหม
ไม่ยากหรอกถอดกรองนี่ออกกันนั่นเองแต่มันเสียเวลาหน่อยมีน็อตเบอร์ 10ไม่กี่ตัว
อ่าอ่า
แต่มันต้องเอาอันนี้ออกด้วยมันถอดยาก ที่จะอยู่ตรงนี้นี่น็อตสองตัวนี่อยู่ใต้กรองอากาศไอ้ตัวเมื่อกี้นะครับ
มันมีอยู่ตัวแบบนั้น
ตัวเดียว
อ๋อตัวเดียวเนาะ
ครับถอดล้างก่อน
หัวเทียน
ดับแรกล้างไม่กี่ร้อยอะ
หัวเทียนแล้วก็ล้าง
ล้างไอ้นั้นน่ะ
อ่า
ครับถ้ามันเสียไฟมันจะโชว์ นั่นแหละมีแค่นั้นหลักการมัน
เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์จะให้ลูกชายมันมาทำของมันเองเนาะ
ตอนไหนก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ
เออ
นี่มันก็สั่นเห็นอยู่
อ่า
โอ้หัวเทียนเปลี่ยนตามอายุมัน
อ๋อ
นี่คอยมันนี่คอยเต็มเดี๋ยวเอาคอยให้ดู ไอ้คอยนี่ คอยมันนี่
อ๋อ
คอยที่ผมว่ามันชอบเสียตัวหนึ่ง
อ๋อ
เรียนจนไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงแล้ว
เออ
มันเสีย
คอยคอยมีกี่ตัวคอย
คอยมี3ตัวแต่มันไม่เคยเสียพร้อมกันเสียทีละตัว
อ๋อ
เป็นตัว
ไอ้นี่แพงไหมตัวหนึ่ง
ของแท้ 2,000 กว่าบาท
ตัวเดียวน่ะ
ครับแต่ของเทียมก็ประมาณ1,000 กว่า
อ๋อ
วันนั้นผมเปลี่ยนของแท้ไป 2,000 เท่าไหร่ไม่รู้ 2,000 กว่าบาทตัวเดียว
อันดับแรกก็หัวเทียนแล้วก็ไอ้ล้างตัวนี้เนาะ
ครับถ้ามันไม่ถ้าไอ้พวกคอยเสียไฟมันจะโชว์
เออเดี๋ยวลุงให้ มันมาดำเนินการเองแล้วมัน
นั่นแหละ ครับ แต่ผมไม่ค่อยได้ทำเครื่องหรอกนานๆทำทีถ้ารู้จักกันทำให้อยู่
อ่า
ถ้าขับมาให้ทำบางทีไม่ทำ
อ่า
มันไม่มีเวลา เครื่องกรองโอเคไม่รั่วครับวอร์มเครื่องยนต์5 นาทีแล้ว ไม่มีน้ำมันรั่วไหล
โอ้ โอเค
โอเคมันต้องเช็คก่อนเนี่ยแหละ
โอ้
จบบางทีมันพลาดช่างเนาะเนี่ยเขา โอริงเนี่ยแน่นแล้วนี่แน่นแล้ว
อืม
ใช้ประมาณ3 ลิตร 3.7 ลิตรอ่ะพวกนี้ไม่ต้องถึง4หรอก
อ๋อ 3.7
ครับ ครับประมาณใช้4ก็ได้ 3.7 ก็ได้ 3.8 ก็ได้
อ๋อ
มันไม่เป็นไรหรอกนิดหน่อย เกินแค่แก้ว2แก้วไม่มีคุณค่าหรอก ครับ